สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็พักเรื่องฟุตบอลแต่ว่าใช้โลโก้ฟุตบอลโปรแกรมฟุตบอลในการเล่าเรื่องต่อไปนะครับ แอดมิน ยัง ยังติดตามและก็คนไทยทุกๆคนยังติดตามการสู้รบ ของ อ่า ไทย ทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชาผู้ลุกลานนะครับ ต้องใช้คำนี้เลยแหม เมื่อวานเนี่ยดีใจอย่างมากเลยครับ ทหารไทย ดึงธงชาติไทยเราขึ้นสู่ ยอดเสาเหนือภูมะเขือแล้วก็ร้องเพลงชาติที่ไพเราะที่สุดในโลกเลยครับร้องเพลงชาติไทยที่เพราะที่สุดในโลกเลยครับที่ภูมะเขือนะครับ ห่างๆจาก เขาพระวิหารไปสองกิโลนะครับ แล้วก็ ทหารไทยเรา เข้มแข็งอย่างมาก ขอชื่นชมและชมเชยนะครับอืมนี่คือวันที่สามนะครับเข้าสู่วันที่สามของการสู้รบ นี่ก็คือเข้าสู่วันที่สี่เมื่อคืนนี้มี นายกทรัมป์นะครับ น่าจะ มีการพูดคุยระหว่างไอ้ฮุนมาเน็ตแล้วก็ นายภูมิธรรมนะครับสองผู้นำ นายกรัฐมนตรีของทั้งสองชาติ บอกว่าให้หยุดยิงทันที immediate ceasefire หยุดยิงทันทีว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าณขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับไล่มาตั้งแต่ตีสองตีสามตีสี่ก็ยัง กัมพูชาก็ยังเปิดมาอยู่นะครับ ก็แอดมินก็ติดตามข่าวมาสามวันรวดเลยครับตั้งแต่วันแรก ที่ปราสาทตาควายอ่ะเรา เรายึดคืนได้นะครับแต่ว่าก็ยังห้ำหันกันไปมาอยู่นะครับก็คือ ตามข่าวนะครับตามข่าว Sniper News คือเก็บศพของเขมรนี่เอาออกไปจากพื้นแผ่นดินไทยแล้วเพราะว่ามันเหม็นอืม พอพอเรียบร้อยแล้วเออตั้งฐานตั้งกำลังแล้วก็เออก็ยิงกันไปมาต่อตีสี่ครึ่งนะครับเขมรก็เปิดฉากมาอ้าวจะเปิดฉากมาก็เปิดฉากไปอะไรอะไรประมาณนี้ครับนายภูมิธรรมน่ะโพสต์เฟซบุ๊กน่าจะเป็นตีสองครับอ่าหยุดยิงแล้วอะไรประมาณนี้ อ่ากับผมได้คุยกับนายกธรรมอ่าก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในแนวทางปฏิบัติอ่าเขาห้ามหันมาแล้วห้ามหันกลับอะไรประมาณนี้ เมื่อวานนี้ครับอืมเราได้เห็นกิฟเพนออกศึกคู่กับ เอฟ สิบหก นะครับแหมเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลยอ่ะนี่คือสมบัติของชาตินะครับนี่คือภาษีของพวกเรานะฮะ ก็ได้ขึ้นสู่เหนือฟ้าในแผ่นดินเขมรแล้วก็แนวชายแดนไทยนะครับ ไประเบิดปืนใหญ่แถวแถวภูมะเขือ แถวแถวช่องบกไล่มาจนถึง ปราสาทตาเมือนนะครับแล้วก็ปราสาทตาควายขึ้นสองรอบนะครับขึ้นสองรอบแล้วก็อีกหนึ่งรอบนะครับ เอฟ สิบหก นะครับขึ้นไปที่ช่องจอมอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่ามีหกสิบนัดของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ รัวเข้ามาตรง <coughs> ด่านช่องจอมนะครับหลังๆกับไอ้แถวคาสิโนของพวกมันนั่นแหละ เออแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีภาพ นะครับแต่ว่าผู้คนเนี่ยวิ่งออกมาจาก ตึกคาสิโนของพวกมันนั่นแหละอืม แล้วก็ราชนาวีไทยลืมไม่ได้เลยครับราชนาวีไทยนะครับลูกประดู่นะครับ ประชิด อ่าวทะเลตรง จังหวัดตราดนะครับยกพลขึ้นบกถือว่าอย่างนั้นนะครับอืมไล่กวาดอริศัตรูคือพวกเขมรนั่นแหละ ออกจากดินแดนของ อที่มีข้อพิพาทกันไปเรียบร้อยครับทั้งหมดสี่จุดแล้วครับ ส่ง ให้ ทหารเขาน่ะ เสียชีวิตไปประมาณสิบสามคนมาครับอืมเราสบายสบายครับไม่ไม่เจ็บไม่ไม่บาดเจ็บไม่มีผู้สูญเสียนะครับแล้วก็เอารถถังไปจ่อที่ปอยเปตนะครับประมาณสิบกว่าคันนะอ่ะจะเปิดมาเลยไอ้ปืนใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเปิดมาก็ตรงนั้นละเละก่อนเลยนะไอ้ตรงปอยเปตหัวใจสำคัญของของฮุนเซนเขานะไอ้ตรงบ่อนคาสิโนนะครับ ในนี่คือล่าสุดของเมื่อวานนะเราเราติดตามข่าวของวันนี้แอดมินแค่เชื่อว่านะครับ ทฤษฎีแนวปฏิบัติอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย มันจะขัดแย้งกันอยู่สั่งหยุดยิงแต่ว่ามันหยุดยังไม่สนิทหรอกอืมเขมรมันก็ยังยิงกันมาอยู่เพราะว่าทหารเขมรเนี่ยไม่มีระเบียบวินัยอยู่แล้วครับ อยากยิงก็ยิงอะไรประมาณให้ดูผู้นำมันเป็นตัวอย่างนะครับอยากทำอะไรมันก็ทำครับโดยไร้ไร้การวางแผนไร้ข้อก็คือเอาทำทำตามใจตัวเองอ่ะอ่ามันก็ เป็นการอย่างนั้นอยู่แอดมินก็ ภาวนาเอาให้มันจบที่รุ่นนี้เลยไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานอย่าให้มันมาต่อรองได้อีกอะไรประมาณนี้อืม นั่นคือสถานการณ์ล่าสุดรอติดตามกันวันนี้นะครับอืมจะได้เห็นกิฟเพนขึ้น คู่กันกับ เอฟ สิบหก หรือไม่โอ้โหขอบคุณทอไทยมากเลยครับได้เห็นฝีไม้ลายมือของกิฟเพนแล้วสุดยอดเลยครับ ก็นั่นคือสถานการณ์ล่าสุดนะครับเรายึดได้ เกือบหมดนะครับเรายึดได้เกือบหมดแล้วตอนนี้ เอาให้เบ็ดเสร็จตรงปราสาทตาควายนะครับยังมีอยู่นะครับเพราะเมื่อคืนนี้ ตามข่าวนะครับตามข่าวของ เฟซบุ๊กของ ของไทยอาร์มี่เอ่ยของ ผู้สื่อข่าวสายทหารที่เกาะติดอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้แล้วเมื่อวานเมื่อวานจนถึงเมื่อคืนเนี่ยเข้ายึดหลายที่เลยครับเข้าเข้าเบ็ดเสร็จหลายที่เลยครับดังนั้นรอ รอมทสองแถลงออกมาอีกทีหนึ่งนะครับอืม แต่เอาใจช่วยทหารไทยนะครับพี่น้องทหารไทยเราทำศึกอยู่แนวหน้าอืม ขอให้คนไทยเราสามัคคีกันไว้นะครับ ฟุตบอลแอดไม่ได้ดูนะครับตามตรงเลยเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนะครับอุ่นเครื่องแพ้กับเอซีมิลานใช่ไหมครับ ไปสี่ประตูต่อสองฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยก็ตกรอบนะครับแพ้อินโดนีเซียไป นั่นก็คือคร่าวๆของฟุตบอลนะครับของฟุตบอลก็มาโฟกัสที่ การศึกสงครามใน ชายแดน ภาคอีสานใต้นะครับแถวแถวบ้านแอดมินเนี่ยครับอืมก็โอ้น่าสงสารนะครับ ชาวบ้านชาวช่องนะครับแล้วก็อ๋อมีประชุม ยู เอ็น นี่ครับไม่รับเรื่อง ไม่รับเรื่อง ของไอ้ฮุนมาเน็ตนะครับที่ยื่นไป ยู เอ็น นะครับตีตกนะครับตีตกไม่รับเรื่องนะครับเพราะว่าภาพมันออกมาโอ้โหเด็กอายุห้าขวบโอ้ แอดมินเห็นแล้วก็แปดขวบนะครับที่ ทางโรงเรียนหยุดให้กลับบ้านไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยเข้าเซเว่นนะครับเข้าเซเว่นกับพี่สาวแล้วก็กับแม่นะไม่รู้เรื่องนะครับจะซื้อของแล้วก็กลับบ้านนะเพราะว่า เกิดสภาวะศึกสงครามอย่างเงี้ยให้กลับบ้านแล้วก็ให้ไปหลุมหลบไฟ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดลงมาปุ่มสาม สามชีวิตเลยโหน่าสงสารมากเลยภาพมันออกไปทั่วโลกเลยครับภาพมันออกไปทั่วโลกตรงตรงนั้นนะฮะ ต้องขอประนามเลยประนาม ถ้าถ้ายิงเข้าสู่ใน ย่านทหารหรืออะไรก็ไม่มีใครว่าหรอกครับก็สู้กันไปแต่ว่ายิงเข้ามาสู่พลเรือนอย่างเงี้ยเนี่ยมัน มันไม่ใช่อะครับอืม แล้วก็เวียดนามนะครับเวียดนาม เวียดนามถึงแม้ว่าเราจะไม่ถูกกันในเรื่อง ฟุตบอลแต่ว่าศึกสงครามครั้งนี้ ทางแฟนๆบอลเวียดนามหรือ ชาวเวียดนาม เอาใจช่วยไทย เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความสกปรกของเขมรนะครับไปยิง จรวด อาร์ พี จี หรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับเข้าสู่ประเทศลาวนะครับตรงจำปาสักนะครับ สิบลูกนะครับเขาเขา เขาก็จับได้ครับมันก็เป็นชาวกัมพูชานะครับออกแถลงมาโอ้โหเขมรเอ้ยเขมร แหมก็ นึกไม่ออกนะครับว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นนะครับของผู้นำเขมรนะครับสองคนนะฮะฮุนมาเนตกับฮุนเซนนั่นแหละอ่าสองคนนั่นแหละ ไม่รู้จะยังไงอะไรยังไงไม่แน่ใจ และสุดท้ายก็ยังจบไม่ลง ก็เอาใจช่วย ทหารกล้าของเรานะครับทหารไทยของเรานะครับอืมไล่มันออกไปแล้วก็ยึดทุกพื้นที่แล้วก็ ค่อยมาเจรจาทวิภาคี ค่อยมาเปิดโต๊ะเจรจาทวิภาคีโดยให้เขมรนะมันหยุดยิงก่อนเออเพราะว่ามันเปิดก่อนนะครับ อ่ะ โอเคครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดนะครับอืมก็แอดมินยัง ยังไม่ได้ติดตามข่าวฟุตบอลเลยครับว่าใครไปใครมาในนักเตะย้ายไปย้ายมานะครับเห็นเห็นแล้วอีซักอาจจะมีใจมาทางลิเวอร์พูลแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะก็ว่ากันไปนะครับผม อ่าที่ท่านเห็นนี่ก็คือเอ่อตารางนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็แอดมินเล่าไป สองสาม ครั้งแล้วแหละก็เอามาขึ้นให้รับชมเฉยๆนะครับ ประกอบการเล่าเรื่องข่าวเช้านี้กันต่อไป อาจจะดู ไปในแนวเอาใจช่วย ลิเวอร์พูลนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับยังต้องจูนกันอัพกันต่อเนื่องนะครับทีมหงแดงนะครับไอ้ก็ ติดตามและส่งกำลังใจให้กับทหารกล้าของ ของไทยแล้วนะครับ ไล่เขมรมันออกไปให้หมดนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ